สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สายแต่มาจ้า สายแต่มาสายแต่มาเนาะ วันนี้พี่ชื่นทำอะไรให้คนไข้กินดี วันนี้โชว์น้ำซุปก่อน <laughs> นี่วันนี้พี่ชื่นมีน้ำซุปหนึ่งถ้วย น้ำซุปของพี่ชื่นกินกับอะไรดีเนาะนี่ค่ะ กินกับบะหมี่หยกค่ะบะบะ บะหมี่หยกหน้าไก่หน้าไก่สับ นี่ค่ะ อันนี้พี่ชื่นลวกไว้แล้วนะคะ แต่ว่าในน้ำลวกนี่พี่ชื่นจะทำแบบ ทำมันก็ไม่ได้พิเศษอะไรนะคะทำในน้ำซุปเนี่ยพี่ชื่นจะน้ำลวกเนี่ยพี่ชื่นจะทำเป็นน้ำซุปลงไปเลยใส่ซอส ซอสหอยปรุงปรุงรสในน้ำซุปเลยนะคะ แล้วก็ใส่พริกไปนิดนึงไม่ได้ใส่มากนะคะเนี่ยพอพอเราเสร็จแล้วเราก็จะเอามาคลุก คลุกกับน้ำมันนะคะ น้ำมันเจียวนะคะ น้ำมันน้ำมันเจียวกระเทียมนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นเอากระเทียมเจียวแป๊บนึงเมื่อคืนนี้เจียวกระเทียมไว้ เจียวกระเทียมไว้ไปไหนเนาะอ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวเราจะทำเหมือนกับว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวยำนะคะก๋วยเตี๋ยวยำที่ว่าเราจะ กินกับ อะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ชื่นก็จะทำแบบนี้ไปเลยนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะ เอใส่ ใส่อันนี้ไปนิดนึงใส่ไปนิดเดียวก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็จะเราก็จะโรยหน้าไป ก๋วยเตี๋ยวไข่ ไข่นี่เอาเอาไปคลุกกับไก่เลยนะคะไก่ที่เราสับไว้น่ะแล้วเราก็เอาเอาไข่ใส่ไป เดี๋ยวพี่ชื่นจะให้ดูเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็คลุกไปอย่างนี้เลยแต่พี่ชื่นชิมหมดแล้วทุกอย่างชิมหมดแล้วนะคะเส้นเส้นหมี่หยกนี้ก็จะพอดีไข่ก็พอดีสำหรับไข่นี้พี่ชื่นเอาไอ้ เอาไอ้อะไรนะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะเกลือพริกไทย นี่ค่ะแล้วพี่ชื่นก็จะเทไปเลยเทแบบนี้เลยนะคะ แบบอันนี้ก็กินได้ต้องถ้านั่นนะกินได้สี่ที่เลยนะคะพี่ชื่นทำไปเยอะเลยนะคะวันนี้ กะว่าวันนี้ทำรอบเดียวเลยแล้วก็ จะมีทั้งเช้าทั้งอะไรเลยนะคะนี่ค่ะก็จะมีเครื่องเคียงที่พี่ชื่นทำไว้นะคะ แล้วพี่ชื่นก็จะเอาไข่เนี่ย ไข่ที่พี่ชื่นทำไว้นี่นะคะเนี่ยเดี๋ยวพี่ชื่นให้ดูเนาะเนี่ย ไข่นี่ก็จะเป็นไก่สับนะคะจะได้ทานง่ายหน่อยเนาะ เป็นไก่สับ สับแล้วก็เอามาผัดกับ ผัดกับไข่เนี่ยค่ะใส่พริกไทยลงไปนี้ใส่กระเทียมสักกีบหนึ่งก็ได้คือเราจะไม่ให้เขากลิ่นฉุนมากก็เราจะได้ เราจะได้ได้กลิ่นจาก จากไข่ใช่ไหมคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นมีเครื่องเคียงก็จะมีแตงกวา มีผักชีมีมะนาว แล้วก็มีต้นหอมเนี่ยค่ะ เนี่ยก็มีต้นหอมนะคะเนี่ยลองทำดูนะคะแบบเป็นอาหารง่ายๆนะแต่ว่าบางทีแบบคนไข้อาจจะแบบ คือน่ากินอ่ะนะมันน่ากินกินแห้งๆอยากกินเส้นก็ได้อยากกินอยากกินไข่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะพี่ชื่นก็จะโรยอันนี้ไปหน่อยนะคะโรยต้นหอมสับ พี่ชื่นขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะเราก็ล้างมือสะอาดแล้วเนาะโรยต้นหอมสับไปหน่อยนึง เดี๋ยวพี่ชื่น <laughs> พี่ชื่นชอบลืมลืมของที่จะเตรียมไว้ นี่ค่ะ ถ้าอย่างถ้าพี่ชื่นทำอย่างเงี้ยบางทีถ้าถ้าไม่กินอะไรเราหลีกได้ใช่ไหมคะ เราหลีกได้นะคะ แล้วก็ กระเทียมซอย กระเทียมซอยนี่เจียวจนกรอบเลยนะคะเจียวกรอบหอมแล้วก็เอาใส่ถุงไว้นะคะ เผื่อเวลาเราจะทำอะไรมันก็จะจะไวขึ้นนะคะ นี่ค่ะ จะเหมือน จะเหมือนอะไรอ่ะ เหมือนอะไรก๋วยเตี๋ยวยำเหรอ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวยำ <laughs> พี่ชื่นเรียกไม่ถูกทำเองเรียกไม่ถูกนี่ค่ะ ก็จะน่ากินอีกเมนูเนาะแล้วก็ทานกับอะไรดี นี่ค่ะคู่กับน้ำซุปเลยค่ะ พี่ชื่นทำน้ำซุปปลอบใจ <laughs> ปลอบใจคนไข้เนาะเราก็อยากให้เขา ทานในสิ่งที่แบบเป็นอาหารครบหมู่นะคะนะคะวันนี้พี่ชื่นก็จะมีแล้วก็ ไออันนี้ก็จะมีอะไรนะมีกล้วย มีทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมนี่ค่ะ มีกล้วยหอม <laughs> อันนี้ก็จะมีกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม แล้วก็จะมี ไอของไออะไรล่ะ ซุปซุปไก่เหรอ แล้วก็จะมีนมเหมือนเดิมนะคะ แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งเนาะในพี่ชื่นเอามะนาวไปให้เขาด้วยนะคะ เนี่ย แล้วก็จะมีน้ำซุป น้ำซุปแล้วก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้รับรองอร่อยแน่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะลองทำดูนะคะ เนี่ยทำง่ายๆเป็นเป็นอะไรที่แบบง่ายแล้วก็ ทานเล่นทานจริงได้หมดเลยนะคะ หรือว่าทานกับข้าวก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีผักให้ ให้แหนมด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ